เริ่มจ่ายวันนี้แจกเงิน 5,000 บาทล็อตที่ 3 อีก 8 แสนราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะทางกระทรวงการคลังก็จะทำการโอนเงินจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนรอบที่ 3 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 เมษายน 2563 อีกจำนวน 8 แสนรายนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคนโดยเร็วที่สุดโดยในช่วงวันที่ 15-17 เมษายน 2563 จะเริ่มทยอยส่ง SMS และโอนเงินเยียวยาในรอบที่ 3 ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ประมาณ 8 แสนรายหรือคิดเป็นวงเงิน 4,000 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีเม็ดเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ในรอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 เมษายน 2563 และรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 เมษายน 2563 แล้วจำนวน 2.4 ล้านรายหรือคิดเป็นวงเงินจำนวน 1.2 หมื่นล้านบาทสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ต้องการยื่นอุทธรณ์กระทรวงการคลังจะเปิดระบบบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันโดยจะมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้าสามารถทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ทั้งนี้หากประสงค์จะร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทขอให้ติดต่อ call center ของธนาคารกรุงไทยที่เบอร์โทร 02-111-1144 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือที่ call center ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่เบอร์โทร 02-273-9020 เฉพาะวันและเวลาราชการค่ะ